ไม่มีกีดกัน เลือดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ก็อาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับเพราะไม่ได้เคยพูดบนเวที ปกติก็จะพูดอยู่หน้าไมค์วิทยุหรือหน้าจอโทรทัศน์ซึ่งไม่ได้มีคนมากนะครับ ผมได้รับการชักชวนนะครับให้ ขึ้นมาพูดที่เวทีแห่งนี้นะครับ ก็ได้ใคร่ครวญอยู่ว่า ตัวเองในฐานะสื่อมวลชนเนี่ย ควรที่จะมาพูดในการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่นะครับ แต่หลังจากได้ใคร่ครวญแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า ข่าวสารที่พยายามเสนอไปนะครับคือความจริงทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมจะมาเสนอความจริง ตรงกับพ่อแม่พี่น้องต่อหน้าต่อตาไม่ต้องผ่านวิทยุหรือโทรทัศน์ครับ ความจริงที่ว่านั้นเนี่ยนะครับ คือความจริง ที่อยากจะสื่อสารว่าการที่พวกเราทุกคน นะครับไม่ว่าสาขาอาชีพอะไรดารานักร้องนักธุรกิจพี่น้องประชาชนสื่อสารมวลชน ต่อต้านร่างพระราชบัญญัติฉบับสุดซอยฉบับอัปยศนี้นะครับ เราอาจจะได้เห็น ในสิ่งที่เขากระทำว่าต้องการที่จะช่วยเหลือทักษิณชินวัตรโดยไม่คำนึงถึงวิธีการใดๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยนะครับ ก็คือเบื้องหลัง ว่าทำไมถึงจะต้องมีการนิรโทษกรรม และจะต้องให้ครอบคลุมกับทักษิณชินวัตร เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้น เพราะตัวปัญหาที่ชื่อทักษิณชินวัตร เมื่อปีพ.ศ. 2551 ในเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่ พรรคภูมิใจไทย ซึ่งนำโดยนายเนวินชิดชอบ ได้เปลี่ยนข้างมาสนับสนุนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้เป็นรัฐบาลนปช.หรือคนเสื้อแดง ก็ได้เกิดขึ้น ที่สนามรัชมังคลา จัดคนมาชุมนุมนะครับ 70,000 คน วันนั้นแหละครับ คือวันที่ก่อให้เกิดความวิบัติของประเทศมาจนถึงวันนี้ วันนั้น ทักษิณชินวัตร ได้พูดกับนปช.ว่า ตัวเอง ต้องการกลับประเทศไทย และคนที่จะพาเขากลับประเทศไทยได้ มีแต่พลังประชาชน กับพระมหาบารมี สิ่งที่ทักษิณได้พูดในวันนั้น ก็คือ เอาน้ำหนักของประชาชน มาเทียบกับพระบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วหลังจากที่ได้พลั้งปากหรือตั้งใจพูดไปแล้วก็ตามแต่ เขาก็ได้ดำเนินการ ตามที่ได้พูดไว้ นั่นก็คือ คนเสื้อแดงและนปช.ก็ได้ออกมาชุมนุม เพื่อเรียกร้องให้ทักษิณชินวัตรกลับบ้าน ในเดือนเมษายน พ.ศ. 2552 พวกเราที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ชัดเจนถึงความเดือดร้อน และความพยายามในการที่จะก่อความวุ่นวาย จุดไฟเผารถเมล์ ปิดถนนแยกต่างๆ กระทำการทุกอย่างเพื่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้น พร้อมๆทั้งทักษิณได้ปลุกระดมคนเสื้อแดง บอกว่า หากคนเสื้อแดงมาชุมนุม และมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเขาจะกลับมา นำหน้าคนเสื้อแดง นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราไม่เคยเห็นทักษิณกลับมานั่นก็คือการทรยศแม้แต่คนเสื้อแดงที่เอาชีวิตทุ่มเทให้เขา ทำไมนะครับ เหตุการณ์เมื่อเมษายน พ.ศ. 2552 ที่ทักษิณก่อเหตุ ก่อความวุ่นวายขึ้น ก็เพราะ ต้องการเรียกร้อง บีบบังคับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ลงมาคลี่คลายช่วยเหลือตัวเอง สิ่งที่ผมพูด มีหลักฐานชัดเจนครับ จากวันที่เขาได้พูดสนามรัชมังคลา ว่าถ้าเขากลับมาได้เป็นเพราะคนเสื้อแดงหรือเพราะพระบารมีแล้ว หลังจากที่มาชุมนุมในเดือนเมษา52ผมย้ำนะครับ พี่น้องต้องชัดเจนว่าในเดือนเมษา52นั้นเนี่ย ไม่มีผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงคนหนึ่งคนใดตายเลย อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเมื่อมาเปรียบเทียบกับปี53เราก็จะเห็นภาพความจริงอันหนึ่ง ภาพความจริงที่ว่าคืออะไรครับ ความจริงที่ว่าเนี่ยก็คือทหาร ได้เข้าสลายการชุมนุม ด้วยวิธีการที่ละมุนละม่อม ใช้การตัดแบ่งกำลังกระชับพื้นที่จนท้ายที่สุดนายวีระมุสิกพงศ์ ซึ่งตั้งหลักชุมนุมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ได้ประกาศยอมสลายการชุมนุม ในการที่นายวีระยอมสลายการชุมนุมในครั้งนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ที่ต่างประเทศขึ้น นั่นก็คือ ทักษิณชินวัตร ไปให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชน ต่างประเทศ บอกว่า ขอให้พระเจ้าอยู่หัว ลงมาคลี่คลายสถานการณ์ เนื่องจากในขณะนี้ ทหารได้ฆ่าประชาชนตายเป็นจำนวนมากแล้ว แม้แต่กับพระเจ้าอยู่หัวเขายังกล้าโกหกครับ สถานการณ์ดำเนินต่อไป ในระหว่างนั้น ปรากฏว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงต้องยุติลงในปี 52 ในระหว่างปี 52 ก่อนจะถึงเหตุการณ์มิกสัญญีซึ่งทำให้ต้องเสียเลือดเนื้อพี่น้องคนไทยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจ ได้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจดังนี้ครับ นายอริสมันพงษ์เรืองรอง เสแดงพลตรีขัตติยะ ได้ไปพบทักษิณที่ดูไบ และขอ อนุญาตทักษิณ จัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ เรื่องนี้มีหลักฐาน นะครับเพราะหลังจากนั้น เสแดงได้ให้มาสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ปรากฏเป็นหลักฐานอยู่จนถึงปัจจุบัน ว่าทักษิณชินวัตร ยอมให้มีการจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ นายอริสมัน ก็ได้เอาเรื่องนี้มาประกาศที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบก ก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุมใหญ่ ใน เดือนเมษา53ต่อเนื่องถึงพฤษภา53ว่าขอให้คนเสื้อแดงสบายใจได้ ในการชุมนุมครั้งนี้มีกองกำลังไม่ทราบฝ่าย จะมาร่วมกับคนเสื้อแดง ไอ้กองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ว่าก็คือคนชุดดำที่ออกมายิงพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมในปี53นั่นเองนะครับ ทำไมเขาทำแบบนั้น เหตุผลอะไรนะครับ มีหลักฐานปรากฏชัดนะครับผมจะลำดับนะครับวันนี้ไม่มีภาพนะครับวันต่อไปจะเอาภาพมาให้ดู ปรากฏว่าเนี่ยนะครับหลังจากชุมนุมก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ยิง M79 ใส่สถานที่ ราชการ บ้านอดีตประธานศาลฎีกา ยิงไปเป็นร้อยร้อยนัดมายิงวัดพระแก้วเร็วไหมครับ การดังกล่าว นะครับ เขาเตรียมการไว้เพื่ออะไรครับ เตรียมการไว้เพื่อ เอาประชาชนคนเสื้อแดงที่ศรัทธาเขา มาเป็นเหยื่อสังเวยคมอาวุธ เพื่อที่เขาเนี่ยนะครับ จะได้ใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวครับ ความจริงเป็นยังไงครับ ภาพที่ปรากฏชัดนะครับ คนที่กำลังโบกธงอยู่คลิปเห็นชัดเจนทหารอยู่ส่วนข้างหน้าปรากฏว่าถูกยิงจากข้างหลัง ล้มลงไป พิสูจน์ยังไงก็ไม่มีทหารที่จะมายิงได้ ระหว่าง ในวันเกิดเหตุซึ่งเป็นวันแรกนะครับ ในวันที่10 เมษายนที่กระสุนนัดแรกได้ลั่นขึ้น มีข้อเท็จจริงดังนี้ครับ ตั้งแต่บ่ายโมงนายขวัญชัยไพรพนา พากำลังไปยั่วยุทหารที่หน้ากองทัพภาคที่1ทหาร ตามบีบกระชับพื้นที่เข้ามาในบริเวณพวกเรานั่งอยู่เนี่ยแหละครับ จนถึงเวลาทุ่มเศษ สิ่งที่ปรากฏขึ้นที่เขาอ้างว่ามีประชาชนคนตาย90กว่าคน ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง วันนั้นนะครับน้องหรือลูกทหารเด็กๆอายุ 21 22 ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ถือแต่โล่กับกระบองขึ้นมา เดินเข้ามาในพื้นที่เป็นร้อยๆ กระชับพื้นที่ ภาพที่ปรากฏผมเชื่อว่าหลายคน ได้เคยเห็นสำหรับคนไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับถ้าท่านนึกจินตนาการตามท่านจะรู้สึกเศร้าสลดและสยดสยอง เพราะหลังจากที่ ทหารหลายร้อยคนมาอยู่ในพื้นที่ ระเบิด M79 ยิงกระหน่ำเข้าไปในน้องๆทหารเหล่านั้นซึ่งถือเฉพาะ กระบองและโล่เท่านั้นครับ เป็นความโหดร้าย สงครามนะครับ ยิงกันต่างฝ่ายต่างมีอาวุธ แต่นี่คนไทยด้วยกัน เด็กๆทหารเหล่านั้นถือแต่โล่ กับกระบอง คุณใช้ M79 ยิงไป โดยไม่รู้ว่าจะไปตกตรงไหนไปโดนลูกใครตายไปโดนญาติพี่น้องไปโดนสามีใครตาย จิตใจแบบนี้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับแต่สรุปได้ว่าเลวมาก ท่านเชื่อไหมครับ ว่าระหว่าง ที่เขายิง M79 ต้องการเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นเนี่ยนะครับ มีมือระเบิดจำนวนหนึ่ง ไปวางระเบิดที่เสาส่งไฟฟ้าแรงสูงที่จังหวัดสระบุรี2เสาส่งด้วยกัน เดชะบุญ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระสยามเทวาธิราช ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินนี้ ด้วยสิ่งที่ปกปักรักษาไม่ให้เลือดเนื้อคนไทยต้องเสียมากไปกว่านั้น ระเบิดทั้ง4 8ลูกนะครับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูง4ก็ไอเสาส่งใหญ่ๆ วันนั้นเนี่ยนะครับระเบิดทำงานเพียงเสาละ2ลูก เสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเหล่านั้นไม่ล้ม ถ้าเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงล้มในวันนั้นนะครับ จะเกิดการกราดอาวุธและทำให้คนตายเป็นร้อยเป็นพันอำมหิตเสียยิ่งกว่าอำมหิตครับ ใคร อยู่เบื้องหลัง ใครวางแผน ผมกล่าวหามาตลอดครับคือทักษิณชินวัตร เพราะเหตุผลเดียว ที่เขาคิดว่าเขาจะกลับบ้านได้ต้องพระองค์ท่านเท่านั้น สิ่งที่ผมพูด เป็นสิ่งที่เอามาจากพวกเขาพูด มีสสของพรรคเพื่อไทย ชื่อนายสุนัยจุลพงศธร เอาไปพูดที่เมืองนอก พูดแบบผมพูดเนี่ยแหละครับ พูดว่าที่เป็นอย่างนี้ เพราะ ควรจะคล้ายๆให้เหมือนกับพฤษภา35แต่ปรากฏว่า หลังการพูดของนายสุนัย ซึ่งถ้อยคำภาษาผมไม่สามารถที่จะลำดับได้ เป็นความจาบจ้วงและผิดกฎหมาย มีคนพยายามไปแจ้งความจนถึงวันนี้นะครับนายสุนัยก็ยังลอยนวลอยู่ในสภา หลังจากพี่น้องประชาชนตาย แล้วนะครับ สิ่งที่ติดตามมา ท่านต้องเคยได้ยิน มีการพูด จากนายจตุพรพรหมพันธ์ ว่าทำไมนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพ ถึงเอาทหารเสือราชินี ถึงเอาทหารรักษาพระองค์ มายิงประชาชน ขอให้นายสุเทพกับนายอภิสิทธิ์ช่วยตอบคำถามนายจตุพร ผมถามแบบนี้ครับ ถ้านายจตุพร มีเจตนาอันบริสุทธิ์ไม่ต้องการก้าวล่วง ไปถึงหน่วยทหาร ที่อารักขาพระองค์ท่าน นายจตุพรสามารถที่จะถามง่ายๆได้ว่านายอภิสิทธิ์นายสุเทพทำไมเอาทหารออกมา ไม่จำเป็นต้องใส่สร้อย ทหารรักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินี ทำไมเขาถึงเจตนาพูดแบบนี้ ต่อท้ายด้วยคำว่ากระสุนพระราชทาน ทำไมถึงเจตนาพูดแบบนี้ เพราะหลังจากนั้น ในการทำงานใต้ดินของคนเสื้อแดง ได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปทั่ว ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นคนลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงเลวไหมครับ เลวเกินกว่าที่จะบรรยาย นี่คือเหตุผลที่ทำขึ้นทั้งหมดในการดำเนินการตั้งแต่เมษา52จนถึงพฤษภา53ทั้งหมดก็เพื่อต้องการเอาทักษิณกลับบ้าน การออกพรบในครั้งนี้ ก็เพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน เหตุผลต้นตอทั้งสิ้นก็มาจากสิ่งที่ผมได้เรียนให้พี่น้องได้รับทราบ เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงเป็นข่าวสารที่ผมได้นำเสนอออกไปเป็นลำดับมีคลิปมีข้อความมีเอกสารที่บุคคลเหล่านี้ พูดอยู่ทั้งสิ้นนะครับ วันหนึ่งนะครับผมจะเอา ซีดีข้อเท็จจริงเหล่านี้มาแจกกับพี่น้องประชาชนที่นี่ ความจริงเหล่านี้ต้องปรากฏครับ และความจริงที่ปรากฏนั้น ก็เป็นความจริงที่ต้องเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหูใช้สติปัญญาในการไตร่ตรอง วันนี้นะครับ ก่อนที่จะ กราบลาพี่น้องไป สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมด ผมต้องการเปรียบเทียบให้เห็น ว่าคนคนหนึ่งเพียงเพื่อตัวเอง สามารถใช้ความรุนแรงหลอกเอาคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ เชื่อมั่นเลือกตั้งหย่อนบัตรให้ตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาลขึ้นมามีอำนาจด้วยการเข่นฆ่าเอาชีวิตเขาได้ ในขณะที่ การต่อสู้ของพวกเราในวันนี้ ผมขอให้พวกเราได้พิจารณาข้อเสนอของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ให้ละเอียดลึกซึ้งและกลับไปขบคิดใคร่ครวญ คำว่าอารยะขัดขืน นอกเหนือจากพวกเราจะมาอยู่กันที่นี่เป็นล้านแล้ว คนอีกหลายล้านทั่วประเทศจะต้องร่วมจิตร่วมใจ หยุดงาน เป่านกหวีดเจอเขาแสดงอาการบอยคอตต่างๆสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ ก็คือ ออกมาแล้วเขาจะไปเองขอบคุณครับ